มาใส่ตรงนี้
นี่เธอ เธอจะเอาดอกแคนะมาใส่แจกันตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
เออ ฉันแค่เดินผ่านแล้วเห็นแคนาหล่นตามทาง เห็นว่ามันสวยดี ฉันก็เลยเก็บมาใส่แจกันนะคะ
นี่คงเป็นแม่บ้านคนใหม่สินะ
ใช่ค่ะ
ถึงว่า ดูจากรูปร่างหน้าตา คงมาจากบ้านนอก ถึงได้ทำอะไรบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้
ไม่เห็นต้องว่ากันขนาดนั้นเลยนี่คะ เรื่องแค่นี้เอง
นี่ ที่นี่ไม่ใช่บ้านนอกอย่างที่พวกเธออยู่ อย่าเอาดอกไม้เข้ามาในบริษัทนี้อีก บอสเขาไม่ชอบ
ไม่อุ๊ยพอค่ะอย่าทำแบบนี้เลยหยุดหยุด
บอส
บอส สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
คือแม่บ้านคนใหม่เขาเอาดอกแคนามาประดับแจกันไว้ แต่คุณบีมกับไม้ไม่ให้เอาใส่ ก็เลยโยนทิ้งอย่างที่เห็นค่ะ
จริงๆ ดอกแคนาก็แปลกดีนะ ทำไมพวกเธอถึงพากันดึงออกล่ะ
มันดูน่าเกลียด บ่งบอกถึงฐานะที่ขัดสน กันดารเหมือนคนจัด ถ้าลูกค้ามาเห็น บีมเกรงว่า มันจะไม่โอเคค่ะ
ถ้างั้น เธอช่วยจัดให้ฉันดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วย นี่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เสร็จแล้วค่ะบอส
ดูยังไงก็ดูบ้านนอก ไม่เหมาะสมกับฐานะชื่อเสียงทางบริษัทเลยนะคะบอส
ใช่ค่ะ
แต่ฉันชอบ ถ้าอย่างนั้น ช่วยจัดไว้ทุกมุมของบริษัทให้ทีนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไป
เรียกฉันเหรอคะ
ใช่
มีอะไรหรือเปล่าคะบอส
ฉันอยากรู้ว่า เธอรู้วิธีจัดดอกแคนามาจากไหน
แม่ฉันเป็นคนสอนค่ะ
ฉันขอดูรูปแม่เธอหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ นี่ค่ะ บอส เป็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่มัน
ฟ้า เธอช่วยไปตามคุณบีมให้ฉันที
ค่ะบอส
มีเรื่องด่วนอะไรเหรอคะบอส
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คุณลูกหมูจะไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านที่บริษัทเราแล้วนะ
บอสทำถูกแล้วล่ะค่ะ แม่บ้านคนนี้ไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่หรอก บ้านนอกคนเดียวไม่พอ ยังจะทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูไม่น่าเชื่อถืออีกค่ะ
อ้าวอ้าวได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะมีคนตกงานนี่นา
ไม่ต้องงงหรอก บอกแล้วว่าอย่าทำตัวกันดารก็ไม่เชื่อ
แล้วเป็นไงล่ะทีนี้ได้กันดานสมใจอยากแน่
<laughs> นี่ไมค์เธอรู้ไหมว่าความจนน่ะมันเป็นกรรมพันธุ์ทำยังไงก็หายจนไม่ได้หรอกนะ
ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ ความเลวก็ไม่ได้มาแต่กำเนิด กลับตัวตอนนี้ก็ยังทันนะ
นี่แกว่าพวกฉันเลวเหรอ
อย่างนี้ต้องสั่งสอนค่ะคุณบีม
เกิดอะไรขึ้น
บอส แม่บ้านคนนี้ทำรูปปั้นแตกค่ะ ไหนๆก็จะไล่ออกแล้ว ไล่ออกวันนี้เลยค่ะบอส
ใช่ค่ะ ไม่รู้ตั้งใจแกล้งทำหล่นหรือเปล่า
ใครเป็นคนบอกว่าคุณลูกหมูจะโดนไล่ออก
ก็อย่างนี่
เอ๊ะ ฟ้า ทำไมต้องเรียกยายนี่ว่าคุณด้วย
ก็เพราะ
เพราะอะไรเหรอคะบอส
เพราะเขาเป็น
เป็น เป็นอะไรเหรอคะ
เป็น พี่สาวฉัน
พี่สาว
ใช่ คุณลูกหมูคือพี่สาวของบอส
เออ บีมขอโทษนะคะคุณลูกหมูบีมไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ ไมค์ก็ขอโทษนะคะ
ถ้างั้นเธอก็บอกทุกคนเองแล้วกันว่าใครทำรูปปั้นแตก
บีมเองค่ะบีมเป็นคนทำแตกเองค่ะ
นี่พวกเธอกล้าทำกับพี่สาวฉันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันคงไม่เอาคนอย่างพวกเธอไว้ ฉัน ไล่พวกเธอออก
ไล่ออก บอสคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราสำนึกแล้วนะคะ
อย่าไล่เขาออกเลยออม เขาสำนึกผิดแล้ว ให้โอกาสเขาได้แก้ตัวสักครั้งเถอะ
ก็ได้ค่ะพี่ลูกหมู ครั้งนี้ฉันเห็นแก่พี่สาวฉัน ฉันจะไม่ไล่พวกเธอออก แต่ฉันจะขอลดตำแหน่งเธอให้ไปเป็นแม่บ้านกับไมค์
ได้ค่ะบีมทำได้หมดค่ะขอแค่มีงานทำก็พอ
จำไว้นะ ความอิจฉาริษยา ไม่ได้ทำให้ใครได้ดีไปกว่ากันและจงจำไว้ว่า ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ถ้าเราขยัน ส่วนความเลวก็ไม่ได้มาตั้งแต่เกิดถ้าเราไม่คิดจะทำความดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน